เผยแล้วเนย์มาร์ต้องพักนานแค่ไหนจากอาการบาดเจ็บในเกมกับเซอร์เบีย โดยเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าในเกมนัดแรกที่เจอกับเซอร์เบียและบราซิลก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งตามการประเมินของทีมแพทย์นะครับได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าเขานั้นจะต้องพักอย่างต่ำเป็นเวลา 1 สัปดาห์ครับด้วยเหตุนั้นนะครับจึงทำให้เขาน่าจะหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมรอบแบ่งกลุ่ม 2 นัดที่เหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ทางด้านเนย์มาร์ก็ได้เผยนะครับว่าเขาเนี่ยจะพยายามกลับมาช่วยทัพเซเรเซาภายในฟุตบอลโลก 2022 ให้ได้อย่างแน่นอนซึ่งเนย์มาร์ก็ได้ร่ายยาวผ่านอินสตาแกรมของเขาว่า ความภาคภูมิใจและความรักที่ผมได้สวมเสื้อตัวนี้มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ถ้าหากพระผู้เป็นเจ้ามอบโอกาสให้ผมเลือกได้ว่าอยากจะเกิดที่ประเทศไหนแล้วก็ผมก็จะเลือกเกิดที่บราซิลนี่แหละชีวิตของผมไม่เคยได้อะไรง่ายๆหรือเจอเรื่องง่ายๆอยู่แล้วผมจำเป็นต้องไล่ตามความฝันและเป้าหมายของผมอยู่เสมอผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครแต่ช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือวันนี้เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพการเล่นของผมและนี่เป็นอีกครั้งที่มันเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกใช่ผมได้รับบาดเจ็บมันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมันจะเจ็บมากแน่ๆแต่ผมมั่นใจว่าผมมีโอกาสที่จะกลับมาลงเล่นในรายการนี้ได้เพราะผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยประเทศของผมเพื่อนร่วมทีมของผมและช่วยเหลือตัวผมเองศัตรูต้องรอนานมากถึงจะทำให้ผมพังทลายอย่างในครั้งนี้งั้นเหรอผมจะไม่มีวันพังทลายผมคือบุตรแห่งพระเจ้าของความเป็นไปได้และศรัทธาของผมมันก็ไร้ขอบเขตเนย์มาร์เผย นั่นแหละครับก็ได้บทสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการบาดเจ็บของเนย์มาร์เนี่ยต้องพักอย่างต่ำนะครับ1สัปดาห์ครับแสดงว่ารอบแบ่งกลุ่ม2เกมที่เหลือนะครับเนย์มาร์จะหมดสิทธิ์ลงเล่นอย่างแน่นอนแล้วนะครับแหมก็ น่าเห็นใจเขาเนาะแต่ก็ใช่ว่าบอลโลกสำหรับเขามันจะจบไปแล้วนะครับเนย์มาร์อาจจะกลับมาได้ทันรอบลึกๆก็ได้เนาะซึ่งรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็เหลืออีก2เกมครับโดยเป็นเกมที่บราซิลเนี่ยจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อีกเกมนึงก็เจอกับแคเมรูนและสถานการณ์ของทีมชาติบราซิลในตอนนี้ก็ถือว่าสดใสครับโอกาสในการผ่านเข้ารอบก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวถ้าสมมุติว่าบราซิลนะครับจบอันดับ1กลุ่ม G นะครับจะแข่งในรอบ16ทีมวันไหนก็แข่งในวันที่6ธันวาคมครับเจอกับอันดับ2กลุ่ม H นะครับแต่ถ้าได้อันดับ2กลุ่ม G ล่ะเป็นไงก็แข่งวันที่7ธันวาคมนะครับเจอกับอันดับ1กลุ่ม H ก็คือถ้าได้ที่2ก็ดีต่อเนย์มาร์หน่อยนะครับมีเวลาอีกเยอะเลยแต่มันก็ไม่ดีต่อทีมชาติอะเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าอันดับ1หรืออันดับ2ก็ห่างกันวันเดียวเนาะถ้าเกิดบราซิลจบอันดับ1นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ11วันครับให้เนย์มาร์ได้พักรักษาตัวจะกลับมาทันไหมก็ต้องรอลุ้นครับในช่วงนั้นแต่ถ้าไม่ทันรอบ16ทีมจริงๆก็ รอบ8ทีมก็ยังมีอยู่นะ ดูจากทัพบราซิลแล้วผมว่าน่าจะผ่านก็ถึงรอบ8ทีมได้นะซึ่งดูจากเกมที่เจอเซอร์เบียนะครับกองหน้าเนี่ยเต็มทีมเลยครับ ที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยชื่อชั้นไม่ต่างกันเลยนะครับ อย่างเช่นวินิซิอุสเปลี่ยนตัวออกและส่งโรดิโก้ลงไปแทน เปลี่ยนลาฟินยาออกส่งแอนโทนีลงไปอะไรเงี้ย ยังมีมาร์ติเนลลี่ กาเบรียลเซซุส แล้วก็คนที่ซัด 2 ประตูในเกมที่เจอกับเซอร์เบีย อาร์ไน ริชาริสัน นั่นแหละครับ ดูจากช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ผมว่าเนย์มาร์น่าจะกลับมาได้ทันนะไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่แค่เสียดายที่เขาไม่ได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มแค่นั้นเองแหละ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไง คิดว่าเนย์มาร์จะกลับมาทันรอบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน